Perfect Place สุขุมวิท 77 สุวรรณภูมิ อาณาจักรที่อยู่อาศัยของคนคุณภาพ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ทุกไลฟ์สไตล์คนเมือง รายล้อมด้วยห้างสรรพสินค้ามากมาย เข้าออกเมืองได้อย่างสะดวก พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับส้มนะคะ VR Realtor และวันนี้นะคะ ส้มจะพาพี่ๆเข้ามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังในโครงการคุณภาพอย่าง Perfect Place นะคะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าต่างๆนะคะ พร้อมทั้งสวนขนาดใหญ่และเลคที่ใหญ่มากๆค่ะ และสวนที่ส้มยืนอยู่ตรงนี้เป็นเฟสที่ 8 ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ที่ส้มจะพาพี่ๆไปชม อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ สามารถเดินไปได้ เดี๋ยวส้มพาไปค่ะ และบ้านหลังนี้เองค่ะที่ส้มจะพาพี่ๆเข้ามาชมค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 50.6 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 158 ตารางเมตรนะคะ เป็นไทป์ไมล์ค่ะ ตรงนี้สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ ตัวพื้นเนี่ยใช้เป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ และส้มพาไปชมรอบๆบ้านก่อนนะคะ รอบๆบ้านค่ะ ก็จะปูด้วยแผ่นยิปซัมสแตมป์นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ข้างๆนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้างหลังก็สามารถที่จะทำเป็นลานซักล้างได้นะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ในส่วนของหลังบ้านนะคะ รอบบ้านก็จะปูในลักษณะของแบบนี้หมดเลยนะคะ ในส่วนของยิปซัมสแตมป์นะคะ ไปเดินไปชมรอบๆบ้านกันค่ะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะเดินรอบบ้านได้เลยนะคะ สามารถที่จะต่อเติมออกมาได้นะคะ เป็นห้องออกมาได้หรือว่าจะเป็นโซนปิกนิกได้นะคะ ตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลย มีการจัดสวนไว้เล็กๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวส้มพาไปชมในบ้านกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวส้มพาเข้ามาชมในตัวบ้านกันบ้างนะคะ เมื่อเข้ามาชมในตัวบ้านจะเห็นได้ว่าบ้านมีการตกแต่งในไลฟ์สไตล์มินิมอลอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความขาวๆ plain ๆ แล้วก็มีวัสดุของเนื้อไม้เนื้ออ่อนสีอ่อนนะคะ ทางเจ้าของนะคะได้มีการตกแต่ง built-in นะคะ ในส่วนของตู้โชว์ตรง ทีวีไว้นะคะ จะเป็นในส่วนของ ชั้นวางเก็บของต่างๆ สามารถที่จะเก็บของต่างๆได้เยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้อง ทานข้าวหรือ Dinner Room นะคะ Dinner Room ตรงนี้ทางเจ้าของนะคะก็ได้ตกแต่งให้เข้ากับไลฟ์สไตล์นะคะมินิมอลนะคะ โดยการที่ใช้วัสดุต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ เก้าอี้หรือแม้แต่จะเป็นโคมไฟด้วยนะคะ รวมไปถึง ชั้นวางตรงนี้ก็มีการ built-in เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เป็นไม้อีกเช่นเคย ก็สามารถที่จะใส่ของลงไปได้เยอะมากๆนะคะ พร้อมกับทำ แนวไฟนะคะ ไว้เพื่อที่จะช่วยในการที่เพิ่มแสงด้วยนะคะ ตู้เยอะมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวส้มพาไปในส่วนของครัวค่ะ ซึ่งเจ้าของ built-in ไว้ได้อย่างดีเลยค่ะ ไปชมกันค่ะ ในส่วนของครัวนะคะ ยังคงความมินิมอลอยู่นะคะ แต่ยังเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ โดยที่เจ้าของอะค่ะ built-in ด้วยไม้นะคะ เป็นไม้ HMR นะคะ ซึ่งไม้ชนิดนี้ป้องกันความชื้นและทนน้ำได้ดีนะคะ ทั้งส่วนของ โต๊ะเคาน์เตอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นตู้ทำให้การใช้งานสามารถที่จะทนทานน้ำได้นะคะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ เจ้าของได้เปลี่ยนโซนที่เป็นเตาไฟฟ้าให้เป็น top หินอ่อนนะคะ เพื่อที่จะใช้งานง่ายและทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ นอกจากมีเตาไฟฟ้าแล้วก็ยังมีฮูด ดูดควันด้วยนะคะ ในส่วนของตู้ก็ยังเป็นไม้ HMR อยู่ เพื่อที่จะใช้งานง่ายและก็ทนทานต่อเชื้อโรคเชื้อราด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวส้มพาไปชมห้องแรกจาก 4 ห้องนะคะ และด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็น type 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ส้มจะพาไปชมห้องนอน ชั้น 1 ก่อนนะคะ ห้องนอนชั้น 1 จะติดอยู่กับห้อง dining room นะคะ ห้องนอนชั้นนี้จะทำเป็นห้องนอนก็ได้ จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านได้ปรับเป็นห้องทำงานนะคะ ตรงนี้ ห้องนี้สามารถที่จะวางเตียงหรือว่าเพิ่มในส่วนของตู้ได้เลย แถมยังมีประตูที่เชื่อมต่อกับสวนได้ด้วยค่ะ เมื่อขึ้นมาทางชั้น 2 นะคะ ก็จะผ่านบันไดก็เป็นลักษณะของบันไดวนนะคะ แล้วก็จะมีช่องแสงเพิ่มแสงสว่างด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวส้มจะพาไปดู Master Bedroom นะคะ ห้องนอนห้องแรกที่ใหญ่มากๆ ไปดูกันค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ Master Bedroom ตรงนี้อยู่ในโซนของหน้าบ้านนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ กินพื้นที่ทั้งหมดในโซนหน้าบ้านไปเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของก็ได้ built-in ในส่วนของตู้ 1 ฝั่ง 1 ผนังไปเลยนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะใช้งานได้เต็มความจุเลยนะคะ เชื่อมกับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมี shower box เครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้แบ่งสัดส่วนโซนแห้งโซนเปียกได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็ สะดวกสบายตรงนี้นะคะ มาดูในส่วนของเตียงนอนกันบ้างนะคะ ทางเจ้าของได้ตกแต่งคงความเป็นมินิมอลอยู่นะคะ แต่ก็ยังเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานโดยการที่เพิ่มช่องแสงตรงนี้นะคะ ในส่วนของหัวเตียงนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีความน่ารักน่ารักมินิมอลอยู่เช่นเคย และตรงนี้ค่ะ ก็ยังสามารถที่จะเปิดออกไปใน ระเบียงได้ด้วย ก็ ระเบียงก็สามารถ take view ได้นะคะ จริงๆส้มว่ายังสามารถที่จะวางต้นไม้เล็กๆ น่ารักน่ารักได้เลยตรงนี้ เอาละค่ะ ต่อไปเลยส้มจะพาไปดู 2 ห้องนอนในด้านหลัง และก่อนที่จะเดินไปที่ 2 ห้องนอนนะ ก็จะ มาชมห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะใช้แชร์ริ่งกันระหว่าง 2 ห้องนอนนะคะ ก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็ ติดกันเลยค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ในชั้นที่ 2 นะคะ ห้องนอนห้องนี้มีความน่ารักด้วยค่ะ พี่ๆก็คือมีความ slope ทำให้เป็นลูกเล่นที่สามารถที่จะนำไปตกแต่งเป็นห้องนอนลูกๆได้นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนขนาด 5 ฟุต 6 ฟุตได้เลย หรือจะวางในโซนของเล่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ มีตู้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ เอาละค่ะ ไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่มีลักษณะเล็กกว่าห้องนอนเมื่อกี้นิดหนึ่งนะคะ อยู่ในโซนหลังบ้านเช่นเดียวกันค่ะ ส แต่ว่าขอโทษด้วยตอนนี้เจ้าของได้ <laughs> เอามาเป็นห้องเก็บของอยู่นะคะ ก็สังเกตได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ ทุกๆห้องมีแอร์ให้แล้วนะคะ ที่นี่มีแอร์ทั้งหมด 5 ตัวเรียบร้อยแล้วครบทุกห้องครบทุกการใช้งานเลยค่ะ และที่สำคัญความพิเศษของบ้านยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เพราะที่นี่มีระบบระบายความร้อน โดยการใช้พัดลมในการระบายความร้อนออกไปนะคะทำให้บ้านหลังนี้ค่ะ มีความโปร่งโล่งแล้วก็เย็นสบายด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ ชมบ้านแล้วชอบกันบ้างไหม ถ้าชอบติดต่อส้มได้เลยนะคะ ส้มขอทวนอีกรอบสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ Perfect Place สุขุมวิท 77 สุวรรณภูมิค่ะ เป็นเฟสที่ 8 นะคะ บนเนื้อที่ 50.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 158 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ แอบบอกว่าราคาอยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ และถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ มีศักยภาพในการผ่อน แต่ไม่มีเครดิตกับทางธนาคาร สามารถติดต่อส้มมาได้เลยนะคะ ส้มมีตัวช่วยดีๆให้พี่ๆทุกคนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ